ได้ฟิลมากครับพี่น้อง ฉันมาเก็บเห็ดน้ำมูนี่ก็คืออยู่นี่นะมันสิ แต่ว่าคันขึ้นไปเทิงๆไปนั่นหมวย บ่กล้าแล้ว
อืม
ฟิลมากครับ
Adventure ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ เนิน500นะครับ อยู่เนิน500อยู่จังหวัดอุบลนะครับ อำเภอน้ำยืนนะครับ ตรงนี้มีป้ายนะครับ อ่านให้ฟังเลย
อันตรายวัตถุระเบิด
<laughs> ยืมป้ายนะครับท่ากับทางนี่ครับ นี่พื้นที่นี่ครับ เป็นสนามรบเก่านะครับตัวนี้ ก็ขึ้นมาใส่ระยะทางประมาณ2 กิโลเมตรทางค่อนข้างที่ชันนะครับ นี่ระหว่างทางไปก็จะเป็นโดยป่านะครับ ไปกันครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปเบิ่ง สวยไหมครับพี่
โอเคเลย ได้เลย
ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับพี่ <laughs> เห็นปิมๆแล้วครับเดี๋ยวเบิ่งครับ เนิน500ครับผม โอ้ งามงามครับงาม โอ้ตอนนี้ผมเห็นเหมือน ทะเลหมอกนะครับตอนนี้ ไม่ต้องไป ผาไกลนะครับตัวนี้เห็นทะเลหมอกเลยครับ สวยงามมากครับผม สวยสวย ทะเลหมอกพวกนี้ได้เชียง นี่ครับพื้นที่ตัวข้างหลังสีเป็นทะเลหมอกนะครับตัวนี้อยู่ไซนะครับอยู่เบิร์ตอนนี้เขา
เนินบริเวณเนิน500เนินตรวจการ500
ห่างจากตัวจังหวัด
120 130 โลประมาณนี้
130 กิโลนะครับ นี่ครับเบิ่งพื้นที่ข้างหลังสิเป็นทะเลหมอกมีอย่างสีทุกมือไว้เบิร์ด
เป็นบางวันเป็นการต่ำครับโชคดีคือฝนตก
เรือเขาขึ้นมาโชคดีเนาะ ฝนตกเนาะมันก็ไม่
นั่นจะเป็นเขมรนั่งข้างคาแดงๆ
โอเค
เขมร ติดข้อง เข้าจะอยู่บริเวณจุดนี่แหละบริเวณจุดเนิน500นี่หมอก
อืม อ๋อแสดงว่าตอนสมัยตอนเฮารบตอนนั้น เฮาได้เปรียบเป็นว่าให้อยู่สิ
ไปอยู่นี่ ก็ต่างคนต่างเนี่ยเขาเขมรเขาก็อยู่เนินเนินนะ
เขาก็มีเนินให้ก่อนบ่
ลาวอยู่เนินนะ
อืม
ต่างคนต่างยิงกันขึ้นมา
ตัวนี้เป็นลาว
แดงๆกันลาวหลังถัดไปกับเขมรเอ้เขมรลาว
เขมรแดงนี่ ลาวฟังทางนี้
แมนเลยไปนิดเดียว
อืม
เห็นบ่แผ่นดินเขาสิเรียบด้วยปันมีดปาดด้วย
อืม เนี่ยเห็นเป็นแนวเรียบไปเลยเนาะ ตัวนี้
นั่นก็เนินของเขมร
ดีๆได้ ตัวนี้กับเขมรเนาะตัวนี้ อ่ะไปเบิ่งครับผม อืม
เราจะอยู่ตรงนี้เนิน500ตรงนู้นคือเนิน500
อืม
นั่นคือฐานจุดที่แหลมมายืนนี่แหละครับอยู่นุ่นนุ่มนุ่นนิ่มนี่ประเทศไทยเขตประเทศไทย เนิน500นี่คือเนินตัวกลางช่วงมีปัญหา ก็พิพาทนี่ต่างคนต่างยึดพื้นที่ตัวนี้จะเป็นหุบเป็นบ่
อืม
ลงไปนี่จะยึดเนิน500นี่ยึดคือหมองนี่แหละ
พื้นที่เฮายืนอยู่นี่
แมนครับจุดยึดจุดยุทธศาสตร์ตัวนี้ สมัยก่อนคอมเมนต์ก็ยิงปืนใหญ่ขึ้นมานี่คิดใช่แดนได้
อืม
นี่เล่าก็จะอยู่นี่มันจะมีศาลากันเขาบางคันเขาเลี้ยวขวาเข้ามาแม่นบ่
ครับ
เขาตรงไปนี่สิเป็นอ่างเก็บน้ำนี่อ่างเก็บน้ำอยู่นี่เขาตรงเข้ามาในป่านี่สิเป็น ศาลา ตีมุก สามแผ่นดินนี่เล่าอยู่หมู่นี่
อืม
เขมร ไทยสิเลาะ
เขาเอิ้นสามเหลี่ยมมรกตแม่นบ่ตรงๆนั้น
แมนครับหรือช่องบกเนิน 500เป็นจุดที่
อืม
ต่อสู้กันเข้มข้นที่สุดคือจุดนี่ โดยบริเวณไล่ก็เป็นอะไรคือเนิน500นี่แหละคือเนินตัวการ500ก็จะมีเนิน631คือชั้นนั่นลูกนะ
อืม
บอกไงว่าลงไปนี่ยึกยักยึกยักยึก
นี่เป็นว่า 631ตัวนี้
ตัวนั้นครับตัว
อืม631
745ก็ต่อไปพุ่น นี่
เป็นแผนที่ทางภูมิศาสตร์นะครับตัวนี้
แต่คนจะซับซ้อนผมก็เบิ่งบ่ถึง บ้าน เด
บ้านเดโชมรกต
โช นั่นก็จะเป็นงาน
เดโชมรกตนี่คือเขมรเลยเนาะ
แมนครับน่าจะเป็นตัวนั้น
เป็นหมู่บ้านบ่ตัวนั้น
แมนข้ามเขาลูกนึงก็จะเป็นลาว
อืม
โทษครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปกันครับ
ฐานปืนใหญ่กันอยู่บ้านต้องครับ
ตอนนี้กลับแล้วครับผม มาก่อนจากเมืองมาเอาตำ10สาวคนรถ
แต่มาเที่ยวคือเฮาเดี๋ยวได้ก็ลงไปได้ก็ขึ้นมา
คนมาเบิ่งนี่บ่
แม่นครับแม่น
ห้วยตรงไหน
500
บิดมองทางเดียวกันเด้อเห็นมากันเลย
เนินตรวจการ500วัดจากระดับน้ำทะเล สูง 500
ยอดครับ
สูงสูงสูง โชคดีนะครับมากแล้วมันมีหมอกเลยตอนนี้ ไม่แม่นหมอกดอกขี้เมฆขี้ฟ้า จักกิโลไอ้เขายางขึ้นมาประมาณกี่เมตรจักร้อย200
300
300บ่
300 เมตร
สะดวกสบายมีห้องน้ำอยู่ แต่ว่าหันเขาดอกจันงู
แต่ว่าคันยางมากผู้เดียวโอ้ยเสียวๆเนาะ
เฮ้ยบ่กล้ามาหรอก
มันแน่เลยงูข้ามทางอยู่แล้วล่ะ
ครับ ครับผมนี่ก็เอาภาพบรรยากาศมาฝากครับสำหรับเนิน500ครับอันนี้ก็ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับไปแล้วครับผม